สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสอบถามไปถึงสถานการณ์ของเมาโร อีการ์ดี้นะครับตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องการนักเตะในตำแหน่งกองหน้านะครับเพราะว่านักเตะของแมนยูเนี่ยมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ไม่คมนะครับซึ่งใน 2-3 วันที่ผ่านมาครับมีข่าวเชื่อมโยงกับเมาโร อีการ์ดี้กองหน้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแม็งล่าสุดนะครับสื่ออาร์เจนตินาได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ส่งตัวแทนเข้าไปสอบถามถึงสถานการณ์ของเมาโร อิคาร์ดี้ซึ่งเอเย่นของอิคาร์ดี้ก็คือภรรยาของเขานั่นเองนะครับโดยแมนยูนะครับได้เข้าไปสอบถามแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นมารยาทก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าอิคาร์ดี้ครับต้องการย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแม็งเลยให้เอเย่นของเขานะครับติดต่อไปหาหลายๆทีมในยุโรปแล้วก็แมนยูนะครับได้ติดต่อมายังเอเย่นของเขาทั้งนี้นะครับ แมนยูไม่ได้ให้ความสนใจอิคาร์ดี้ตั้งแต่แรกตอนนี้แมนยูก็อยากได้กองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวกับโคดี้กักโปอยู่นะครับสโมสร PSV ไอน์โฮเฟนนั่นเองก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย